กระทรวงยุติธรรมได้รับพระราชทานผ้าพระกฐินจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้กับกระทรวงยุติธรรมในการนำไปถวายแด่ที่ชุมนุมสงฆ์ซึ่งในปีนี้ค่ะกระทรวงยุติธรรมของเราได้กำหนดจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานขึ้นที่วัดชุมพลนิกายารามราชวรวิหารตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะจึงขอเชิญชวนประชาชนและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมถวายผ้าพระกฐินร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
วัดชุมพลนิกายารามราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสร้างโดยสมเด็จพระสันเพชรที่ 5 หรือพระเจ้าปราสาททองในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีปัจจุบันวัดแห่งนี้มหาเถรสมาคมแต่งตั้งให้พระครูวิชาญธรรมโชติเจ้าคณะตำบลบ้านเลนหรือพระอาจารย์ปุ้มเป็นเจ้าอาวาส
เพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นพระอารามหลวงอยู่แล้ว แล้วพอรัชกาลที่ 4 บูรณะเสร็จแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าวัดชุมพลนิกายาราม แล้วก็ต่อด้วยราชวรวิหาร ก็เลยเป็นวัดชุมพลชั้นโทชนิดราชวรวิหาร ซึ่งพระอุโบสถพระองค์ทรงสร้าง เจดีย์ข้างหลังสองพระองค์พระองค์เป็นคนสร้าง แต่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างพระวิหาร แล้วก็ เจดีย์ข้างหน้าสององค์ก็น่าจะเป็นรัชกาลที่ 4 ทรงสร้างไว้ แล้วเอาพระธาตุจากศรีลังกามาบรรจุไว้ทางเจดีย์ด้านเหนือ ส่วนพระประธานเนี่ยจะมี7พระองค์ 4 สมัย พระพุทธวิปัสสี คือองค์โตสุดมีอายุ 80,000 ปี แล้วก็องค์รองลงมาองค์กลางปางสมาธิพระสิกขีอายุ 60,000 ปี แล้วก็องค์ข้างหน้าพระเวสสภูมีอายุ 40,000 ปี แล้วก็พระโกนาคมนะกับพระกกุสันโธก็มี 20,000 ปีเรื่อยมาจนกระทั่งองค์พระกัสสปะก็10,000 ปีจนกระทั่งพระพุทธสมณโคดมองค์เล็กสุดทางซ้ายมือเรา มีอายุแค่ 80 ปี
สำหรับพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในปีนี้ภายในงานจะมีโรงทานจากประชาชนที่มาร่วมทำบุญกว่า 60 โรงทานรวมไปถึงบริการงานยุติธรรมอาทิคลินิกยุติธรรมที่ให้คำปรึกษากับประชาชนในด้านกฎหมายโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายบูธยุติธรรมเคลื่อนที่และภาคีเครือข่ายจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยากว่า 11 บูธจึงขอเชิญชวนประชาชนและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมกันถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้กับทางกระทรวงยุติธรรมด้วยกันค่ะ